ยายอยากกินปลาดุกฟูนะเพื่อนๆ แต่ว่ายายไม่มีปลาดุก แต่มีอกไก่ อกไก่มันอยู่ในตู้เย็นนะ ยายก็เอามาต้มนะเพื่อนๆ ต้มแล้วก็เอาขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำนะ แล้วก็มีน้ำตาล หัวหอมแดง พริกสด พริกแห้ง แล้วก็มะม่วงนะเพื่อนๆ มาดูว่ายายจะทำยังไงต่อ ยายก็จะเอาไก่ที่ยายต้มไว้นะเพื่อนๆ เอาแต่เนื้อนะ หนังไม่ต้องเอาเนี่ย อันนี้หนังก็เราก็ไม่เอา เราก็ตำ ตำให้มันละเอียดนะเพื่อนๆ ยายก็จะเอาประมาณนี้นะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะจ๊ะ เทใส่ถ้วย เทใส่ถ้วยลงไป แล้วก็เทน้ำมันลงไป ยียีให้น้ำมันเข้าไปนะเพื่อนๆ ตำเสร็จแล้วก็มาแช่น้ำมัน แล้วระหว่างรอแช่น้ำมัน เราก็มาสับมะม่วง มะม่วงนี่จะสับหรือจะขูดก็แล้วแต่ตามใจเลยนะเพื่อนๆ จะกินแบบขูดหรือจะกินแบบสับนะ มะม่วงเราก็ได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่ายายทำที่เดียวนะ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำเยอะนะ แล้วก็มาซอยหัวหอม บางๆนะ ซอยบางๆนะเพื่อนๆ หัวหอมที่กินเยอะๆดีนะเพื่อนๆไล่ลมดี ยายชอบกินสมุนไพร โหระพางี้หัวหอมมีตะไคร้งี้ อร่อยเวอร์วัง ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วก็พริก พริกขี้หนูนะเราเรา เราทำน้อยเราก็ใช้แค่เม็ดเดียวพอนะเพื่อนๆไม่ต้องใช้เยอะ ยายก็จะใส่รวมกันไว้ในถ้วยนี้เลยนะเพื่อนๆส่วนพริกแห้งนี่เดี๋ยวยายเอาไปทอดเพราะยายชอบกินกับพริกทอดนะเพื่อนๆ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะเพื่อนๆ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะเพื่อนๆ ยายก็จะทำตะหลิวให้มันร้อนเวลาเราเกลี่ยปลาจะได้ไม่ติดตะหลิว กระทะร้อนตะหลิวต้องร้อนด้วยนะเพื่อนเพื่อนๆ ถ้าตะหลิวไม่ร้อน มันจะติดตะหลิว พอตะล่อมแล้วก็ได้นิดเดียวนะเพื่อนๆ <laughs> กลับข้าง โอ้ ยายก็จะใส่พริกลงไปทอด โอ้ ตักพริกออก เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาลงไป ใส่มะนาวลงไป ใส่มะนาวลงไป แล้วก็ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป อันนี้นะเพื่อนๆอันนี้ยายยายทำทำกินเองนะเพื่อนๆแค่ที่เดียวนะถ้าทำเยอะๆยายแนะนำให้ไปตั้งไฟให้ร้อนนะ ให้ร้อนแล้วให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ใส่ พอน้ำตาลละลายแล้วก็เอาออกมาใส่มะนาวใส่น้ำปลานะเพื่อนๆมันจะอร่อยนัวกว่า นัวกว่าอันนี้โอ้อันนี้น้ำตาลน้อยไปหน่อยเออน้ำตาลเยอะไปหน่อย อืมได้อยู่ได้อยู่ รสชาติได้เลยเพื่อนๆ หวานเปรี้ยวเค็ม ยายขอใส่ชูรสหน่อยเพื่อความอร่อย อร่อย เนี่ยนะเพื่อนๆอยากกินเราก็ทำกินง่ายๆ ยายก็จะใส่หอมลงไป ใส่มะม่วงลงไปใช้มือเลยนะเพราะเราทำเองกินเอง แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปและก็ราดด้วยน้ำจิ้มที่เราทำเพื่อนๆ อร่อยเวอร์วังเม็ดมะนาวไม่ต้องเอา เม็ดขม อืมอร่อยอร่อย อร่อยมากเพื่อนๆขอบอก ไก่ฟู อันนี้ที่ยายทำนี่ยายทำแค่ที่เดียวนะถ้าเพื่อนๆอยากทำเยอะๆก็เพิ่มปริมาณไปนะเพื่อนๆ อยากกินปลาดุกฟูแต่ไม่มีปลาดุกก็เลยใช้ อกไก่ทำ ไก่ฟูอร่อยเวอร์วังเพื่อนๆ อร่อยมากๆนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครถ้าใครชอบ แตงฟงแตงฟ้ามาหั่นใส่ได้นะเพื่อนๆ ยายชอบ ชอบอันนี้เยอะๆมะม่วงอันนี้ไม่เปรี้ยวนะเพื่อนๆว่า เดี๋ยวจะว่ามะนาวก็เปรี้ยวแล้วใส่มะม่วงเข้าไปอีกจะเปรี้ยวกันใหญ่ อืมยายใส่หมดแล้วที่ทำไว้เนี่ยเพราะยายกะไว้พอดีนะ อืมโอ้โหเสียงกรอบเป็นไงล่ะ อือหือ อือหือ อืม อืมอร่อยว่าวังเพื่อน พี่แฝม เนสเซอรี่ยาย อืม อืม พริกทอด กรอบมากเพื่อนๆ มากินด้วยกันลาไปก่อนนะคะ